ปี 2020 กำลังจะผ่านไปนะครับ 2021 กำลังจะเข้ามา พี่เอจะขอสรุปอนาคตว่า 2021 กำลังจะมีอะไรใหม่และจะเป็นเทรนด์ของโลกในปี 2021 ดังต่อไปนี้ครับ 2021 เทคโนโลยีทางด้านการแพทย์ หรือที่เรียกว่า Medical Technology หรือ Biomedical Engineering จะขึ้นสู่จุดสูงสุดในทศวรรษแน่นอนครับ ด้วยกระแสไวรัสโควิด -19 และโรคระบาดอื่นๆ ซึ่งโลกกำลังจะเผชิญในอนาคต นั่นหมายความว่านักเทคโนโลยีไม่ว่าจะเป็นวิศวะสาขาไหน หรือนักวิทยาศาสตร์จะสาขาไหนก็ตาม จะผนึกกำลังกันเพื่อสร้างเทคโนโลยีทางการแพทย์สมัยใหม่ จะประกาศตัวใน 2021 นี้แน่นอนครับ ปัญหาสิ่งแวดล้อมยังไงก็เป็นปัญหาสำคัญของโลก ใครจะเชื่อนะครับว่าวันนี้ฝุ่นพิษ PM 2.5 เกิดขึ้นแทบทุกวันในกรุงเทพมหานคร ยังไม่รวมถึงจังหวัดภาคเหนือ ซึ่ง PM 2.5 นั้นอยู่ในระดับที่ไม่สามารถยอมรับได้อีกต่อไป เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นทุกที่ทั่วโลก 2021 จะเป็นปีที่จะประกาศสงครามกับเรื่องปัญหาสิ่งแวดล้อมอย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้น เทคโนโลยีต่างๆที่เกิดขึ้นใน 2021 นั้นจะเป็นเทคโนโลยีเพื่อช่วยทำให้โลกนั้นสามารถรักษาสิ่งแวดล้อมส่งต่อถึงลูกหลานได้ครับ ปี 2021 จะเป็นปีที่ไม่สามารถแยกออกนะครับว่าโลกแห่งความเป็นจริงกับโลกเสมือนนั้นเป็นอย่างไร ใครจะรู้นะครับพี่เอที่พูดอยู่ตรงนี้ อาจจะไม่ใช่พี่เอตัวจริงก็ได้ อาจจะเป็นการจำลองพี่เอมาพูดกับทุกคนก็ได้จริงไหมครับ นั่นหมายความว่าปี 2021 นั้น เทคโนโลยีทางด้านโลกเสมือนไม่ว่าจะเป็น Virtual Reality หรือ Augmented Reality AR VR จะเข้าใกล้จุดสมบูรณ์แบบมากขึ้นทุกวัน และทำให้มนุษย์อย่างพวกเราสามารถเข้าถึงในชีวิตประจำวันได้ครับ 2021 จะเป็นปีที่พี่น้องประชาชนทุกคนสามารถเข้าถึงเครื่องใช้ไฟฟ้าที่เหนือจินตนาการ ใครจะเชื่อนะครับว่าวันนี้หลอดไฟสามารถเป็นได้มากกว่าหลอดไฟ ใครจะเชื่อครับวันนี้ตู้เย็นสามารถดูทีวีเล่นอินเทอร์เน็ตได้ ใครจะเชื่อนะครับว่าทีวีจอแบนจะไม่ใช่ทีวี 65 นิ้วอีกต่อไปแต่จะเป็นทั้งผนังบ้านปี 2021 จะเป็นข้อพิสูจน์สำคัญว่าโลกของเครื่องใช้ไฟฟ้านั้นจะเหนือจินตนาการและทุกคนไม่ว่ายากดีมีจนก็สามารถเข้าถึงเทคโนโลยีเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ไม่เคยมีมาก่อนในโลกได้ ปี 2021 ยังเป็นสมรภูมิในการแย่งชิงข้อมูลสำคัญที่สุด ใครเข้าถึงข้อมูลได้มากเท่าไหร่ ลึกเท่าไหร่ จะเป็นผู้ชนะในทุกสมรภูมิเสมอ ไม่ว่าสมรภูมิทางการค้า สมรภูมิทางด้านความมั่นคงของประเทศ นั่นหมายความว่า 2021 จะเกิดการแย่งชิงข้อมูลกันมากที่สุด และวันนี้ประเทศไทย คนไทยพร้อมหรือยังครับกับการแข่งขันในการแย่งชิงข้อมูลนี้ หรือเราจะเป็นเบี้ยเป็นผู้ให้ข้อมูลอย่างเดียว แต่ไม่มีโอกาสได้เป็นเจ้าของข้อมูลแม้แต่ข้อมูลของตัวเราเอง และท้ายที่สุด 2021 จะเป็นการต่อสู้ของการเข้าถึงวัคซีนโควิด -19 จะเป็นการพิสูจน์นะครับว่าโลกแห่งความเท่าเทียมกันจะเป็นจริงหรือไม่ ใครจะได้วัคซีนก่อน และวัคซีนนั้นจะกระจายไปในประเทศโลกที่ 1 โลกที่ 2 โลกที่ 3 อย่างไร ปี 2021 นั้นจะเป็นบทพิสูจน์ของความเท่าเทียมกันของมนุษยชาติครับ